การผ่าตัดแปลงเพศจากชายเป็นหญิง Sex Reassignment Surgery Male to Female เป็นการตกแต่งอวัยวะภายนอกและการสร้างช่องคลอดใหม่ตามความเหมาะสมของแต่ละบุคคล ในปัจจุบันทางโรงพยาบาลพญาไทสองให้บริการการผ่าตัดแปลงเพศจากชายเป็นหญิงมากกว่า สองร้อย รายต่อปี ด้วยมาตรฐานและความปลอดภัยที่ผู้เข้ารับบริการไว้วางใจ โดยเทคนิคการผ่าตัดแปลงเพศของโรงพยาบาลพญาไทสองมีวิธีดังนี้ หนึ่ง การแปลงเพศแบบธรรมดา หรือเรียกว่า Penile Skin Inversion or Scrotal Skin เป็นการผ่าตัดสร้างช่องคลอด โดยนำผิวหนังขององคชาตตกแต่งทำเป็นช่องคลอด หรือผิวหนังจากองคชาตแล้วต่อด้วยถุงอัณฑะทำเป็นหนังหุ้มผนังช่องคลอด เพื่อเพิ่มความลึกของช่องคลอด สอง การแปลงเพศแบบต่อลำไส้ใหญ่ Primary Colon Secondary Colon เป็นการสร้างช่องคลอดโดยใช้ลำไส้ใหญ่เป็นผนังช่องคลอด เทคนิคนี้สามารถทำให้มีน้ำหล่อลื่นตามธรรมชาติได้ ซึ่งมาจากลำไส้ใหญ่ นอกจากนี้เทคนิคดังกล่าวสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ด้วย เช่น ผู้ที่เคยผ่าตัดมาแล้ว และมีปัญหาช่องคลอดตีบตัน ไม่สามารถร่วมเพศได้ ผู้ที่อวัยวะเพศสั้น แต่ต้องการเพิ่มความลึกของช่องคลอด ซึ่งสามารถลึกที่ หกจุดห้า นิ้วขึ้นไป สาม การแปลงเพศ พร้อมผ่าตัดแก้ไขเส้นเสียง ปัจจุบันทางโรงพยาบาลมีบริการการผ่าตัดแปลงเพศ และการผ่าตัดแก้ไขเส้นเสียงพร้อมกันในคราวเดียว โดยใช้วิธีการบล็อกหลัง ซึ่งอยู่ภายใต้ดุลยพินิจของแพทย์ วิสัญญีแพทย์ และความพร้อมของแต่ละบุคคล ซึ่งการแก้ไขเส้นเสียงมี สาม วิธีดังนี้ การผ่าตัดแบบเปิด Cricothyroid Approximation ซี ที เอ วิธีนี้จะมีรอยแผลเล็กที่คอ เพื่อปรับโครงสร้างกล่องเสียงภายนอกให้เส้นเสียงตึงตัวขึ้น การผ่าตัดโดยการส่องกล้อง Anterior Glottic Web Formation ด้วยการเย็บเส้นเสียงด้านหน้า การใช้เลเซอร์ Laser Reduction Glottoplasty เพื่อลดขนาดเส้นเสียงและสร้างความตึง เราพร้อมดูแลคุณอย่างใกล้ชิดกับแพทย์ที่มากประสบการณ์ด้วยมาตรฐานโรงพยาบาลพญาไทสอง ศูนย์ความงามโรงพยาบาลพญาไทสอง อาคาร เอ ชั้น สอง โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ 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 ต่อ สี่ สอง ศูนย์ สี่ สี่ สอง ศูนย์ ห้า